สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ PSU News ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันมนัญชาแสงสมนึกค่ะ
และดิฉันภาคินีพิพัฒน์วงศ์ตระกูลค่ะ
เดือนนี้อยู่กับแพรวและน้องปอนะคะ ซึ่งเดือนนี้เราก็เดินทางมาถึงเทปส่งท้ายของรายการ PSU News Season สอง นี้แล้ว แต่ไม่ต้องเสียดายไปนะคะ เพราะรายการ PSU News ของเรายังคงมีต่อในซีซั่นสาม กับข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันในทุกเดือนค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่แพรว โดยรายการ PSU News Season ที่ สาม นะคะ จะมาในรูปแบบโฉมใหม่และช่วงใหม่ของรายการ ขอบอกเลยค่ะว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
สำหรับช่วงใหม่ของรายการเราจะเป็นช่วง PSU มูเตลู ซึ่งจะเป็นช่วงของรายการดูดวงไพ่ยิปซี โดยผู้มีประสบการณ์ โดยจะมาแทนช่วง PSU Weather Forecast นั่นเองค่ะ
โดยเราจะมาดูดวงทั้งในเรื่องการเรียน การสอบ การทำงาน สุขภาพ รวมถึงความรักด้วยนะคะ
เรามาลุ้นกันนะคะว่าคำทำนายจะแม่นยำแค่ไหน ต้องรอติดตามรับชมกันนะคะ
ค่ะ และนอกจากรายการ PSU News แล้ว เรายังมีอีกหลายรายการที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขต ให้ทุกท่านได้รับชมกัน โดยสามารถติดตามได้ทาง Facebook และ YouTube PSU Connect ค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันด้วยข่าวแรกนะคะ ด้วยข่าวการจัดอันดับของมหาวิทยาลัย UniRank กันค่ะ โดยเว็บไซต์จัดอันดับสถาบันการศึกษา Four International College and University หรือ UniRank ซึ่งได้รับการยอมรับจากประเทศต่างๆ ถึง สองร้อย ประเทศ และสถาบันการศึกษาอีกกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน แห่ง ประกาศผลการจัดอันดับมหาวิทยาลัยยอดนิยมในประเทศไทย UniRank Top University in Thailand สองพันยี่สิบสาม Thai University Ranking ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในลำดับที่ ห้า ของประเทศค่ะ ทั้งนี้ UniRank Top University in Thailand สองพันยี่สิบสาม Thai University Ranking จัดอันดับเว็บไซต์ด้วยระบบ Four International College and University ซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระ มีสำนักงานอยู่ที่ Pyrmont New South Wales ประเทศออสเตรเลีย ดำเนินการจัดอันดับความนิยมเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย และวิทยาลัยที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน แห่งใน สองร้อย ประเทศ เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม คริสตศักราช สองพันห้า โดยรายงานผลการจัดอันดับปีละ สอง ครั้ง ในเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์ และเดือนกรกฎาคมเหมือนกับ Webometrics
การที่มหาวิทยาลัยของเราได้รับการจัดอันดับคุณภาพมาอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นการบ่งชี้ถึงคุณภาพทางการศึกษานะคะพี่แพรว
ใช่แล้วค่ะน้องปอ ซึ่งมอเราก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของไทย และยังได้รับการจัดอันดับในระดับโลกเลยนะคะ
และด้วยบริบทของมอ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการวิจัยนั้น แน่นอนค่ะว่าเรามีนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญในหลายมิตินะคะพี่แพรว
โดยที่ผ่านมานักวิจัยของเราก็ได้สร้างชื่อเสียงโดยการคว้ารางวัลมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งระดับชาติและนานาชาติเลยนะคะ
ค่ะ และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ นักวิจัยของมอ เราได้คว้า สิบสาม รางวัลจากการประกวดผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นักวิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เข้ารับรางวัล การประกวดผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบหก Thailand Research Expo สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สิบแปด ณ เวที Highlight Stage โรงแรมเซ็นทาราและบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพมหานคร โดยผลงานที่ได้รับรางวัลมีดังนี้ ผลงานวิจัยเรื่อง เซ็นเซอร์ตรวจวัดสังกะสีในเมล็ดข้าวแบบพกพา ได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับบัณฑิตศึกษา รางวัลระดับดี ด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตร และรางวัลเหรียญทอง ผลงานวิจัยเรื่อง อุปกรณ์ตรวจวัดสารบ่งชี้มะเร็งลำไส้แบบพกพาผ่านระบบ เอ็น เอฟ ซี ด้วยสมาร์ทโฟน ได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับบัณฑิตศึกษา รางวัลระดับดีด้านการสาธารณสุข สุขภาพ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ รางวัลข้อเสนอโครงการผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับบัณฑิตศึกษา รางวัลระดับดีมาก ด้านการสาธารณสุข สุขภาพ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ และรางวัลเหรียญทอง ผลงานวิจัยเรื่อง การตรวจหาสารบ่งชี้มะเร็งแคนเซอร์แอนติเจน หนึ่งสองห้า และคาร์ซิโนเอมบริโอนิกแอนติเจนพร้อมกัน โดยใช้อิเล็กโทรดคาร์บอนคู่แบบรวมฟลูอิดิก สำหรับการตรวจวัดมะเร็งรังไข่ ได้รับรางวัลผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับบัณฑิตศึกษา รางวัลระดับดี ด้านการสาธารณสุข สุขภาพ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ รางวัลข้อเสนอโครงการผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับบัณฑิตศึกษา รางวัลระดับดีเด่นด้านการสาธารณสุข สุขภาพ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ และรางวัลเหรียญทอง
และผลงานวิจัยเรื่องนวัตกรรมน้ำเลี้ยงเชื้อสเตปโตไมซิส เอ็น อาร์ แปด ถึงสอง จากกากสาคูเพื่อควบคุมโรคพืช เรื่อง ไบโอแท็บ สูตรอิมัลชันเชื้อไตรโคเดอร์มา PSU พี หนึ่ง ควบคุมโรคพืช และเรื่องเว็บแอปพลิเคชันบริหารจัดการใช้พลังงานไฟฟ้าและการใช้น้ำผ่านเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตของทุกสิ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง
น่าจะกวาดมาหมดทุกรางวัลแล้วนะคะพี่แพรว
ใช่ค่ะน้องปอ ขอแสดงความยินดีกับนักวิจัยทุกท่านเลยนะคะ
ข่าวต่อไปก็ยังคงเป็นข่าวน่ายินดีเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะน้องปอ เราไปต่อกันที่วิทยาเขตตรังนะคะ ซึ่งนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ได้คว้า สาม รางวัล จากการประกวดวิทยานิพนธ์ทางสถาปัตยกรรมดีเด่น ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ โดยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นักศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง คว้า สาม รางวัล จากการประกวดวิทยานิพนธ์ทางสถาปัตยกรรมดีเด่น ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ภายใต้โครงการ Thesis of the Year Award สองพันยี่สิบสาม การประกวดวิทยานิพนธ์ทางสถาปัตยกรรมดีเด่นแห่งปี หรือ Toy Art สองพันยี่สิบสาม จัดโดยสภาคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระราชินูปถัมภ์ เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้นักศึกษาสร้างสรรค์ผลงานวิทยานิพนธ์ที่สัมฤทธิ์ผลสูงสุด และเป็นเวทีสำหรับนักศึกษาแต่ละสถาบันในการเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณชน โดยนักศึกษาที่ส่งผลงานเข้าร่วมได้รับ สาม รางวัลได้แก่ นายเอกฤทธิ์ แหมะจิ รับรางวัลที่หนึ่ง วิทยานิพนธ์ดีเด่นแห่งปี สถาปัตยกรรมหลัก และรางวัลที่หนึ่ง วิทยานิพนธ์ดีเด่นแห่งปี สถาปัตยกรรมหลัก ระดับภูมิภาค ภาคใต้ ในผลงานชื่อ โครงการพื้นที่แสดงตัวตน คนปัตตานี จังหวัดปัตตานี ปัตตานีซีวิกสเปซ ปัตตานี และนางสาวนาเดีย เจอุบล รับรางวัลที่สาม วิทยานิพนธ์ดีเด่นแห่งปี สถาปัตยกรรมหลัก ระดับภูมิภาคภาคใต้ จากชื่อผลงาน ศูนย์กลางนวัตกรรมการรีไซเคิล The Recycling Innovation Hub
ทางนักวิจัยและนักศึกษาของมอเราเก่งไม่แพ้กันเลยนะคะ
ค่ะ เราสองคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้เช่นกันนะคะ
กลับมาที่ข่าวส่วนกลางของมหาวิทยาลัยกันต่อเลยนะคะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ทางผู้บริหารและบุคลากรของมอ ได้ไปเยือนกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชา เพื่อหารือความร่วมมือกับสถานเอกอัครราชทูตไทยค่ะ
ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ในการเยือนกัมพูชาครั้งนี้ยังได้มีการจัดงานสานสัมพันธ์ศิษย์เก่า ซึ่งเป็นศิษย์นักศึกษาชาวกัมพูชาที่ได้เข้ามาศึกษาในรั้วสงขลานครินทร์ค่ะ
รวมถึงได้มีการจัดกิจกรรมมินิโรดโชว์เพื่อประชาสัมพันธ์หลักสูตร ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมกันค่ะ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิวัฒน์แก้วประดับ อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และผู้แทนจากสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เข้าพบและร่วมหารือกับสถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูชา โดยมีนางสาวเอกออนคุณาเจริญ อุปทูตประจำสถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูชาให้การต้อนรับ สำหรับการเข้าหารือในครั้งนี้ เพื่อมุ่งเน้นให้นักศึกษาชาวกัมพูชา ได้เข้าถึงโอกาสในการศึกษาในหลักสูตรต่างๆของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กระทั่งมีความพร้อมที่จะกลับไปพัฒนาประเทศกัมพูชาและภูมิภาค โดยสถานเอกอัครราชทูต พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเป็นสื่อกลางในการประสานงานและสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดังกล่าว
และในวันดังกล่าว มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้จัดงานศิษย์เก่าสัมพันธ์แก่นักศึกษากัมพูชาที่จบการศึกษาภายใต้โครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชา และผ่านโครงการต่างๆ เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างกัน รวมถึงเพื่อรับฟังและแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางในการดำเนินการ และการจัดกิจกรรมศิษย์เก่าสัมพันธ์ในอนาคต นอกจากนี้ มอ ได้จัดกิจกรรมมินิโรดโชว์ ณ Institute of Technology of Cambodia หรือ ไอ ที ซี เพื่อประชาสัมพันธ์หลักสูตรต่างๆ ของมหาวิทยาลัย โดยมีหลากหลายสาขาที่ได้รับความสนใจ อาทิเช่น Data Science สาขาวิชาภาษาต่างประเทศ และอื่นๆ
อย่างที่เราได้บอกไปช่วงต้นของรายการค่ะว่า สงขลานครินทร์ของเราเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะพี่แพรว
ซึ่งจะมีนักศึกษาชาวต่างชาติมากมายมาจากหลายประเทศให้ความสนใจจะเข้ามาศึกษาในมอเราเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
และประเทศกัมพูชาก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งมีศิษย์เก่าจบไปแล้วหลายรุ่นเลยค่ะ
ค่ะน้องปอ โดยทางมหาวิทยาลัยมีการมุ่งเน้นและส่งเสริมความเป็นนานาชาติในมหาวิทยาลัยเสมอมาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะวิทยาเขตภูเก็ตของเรานะคะ ที่มีจุดเด่นด้านความเป็นนานาชาติ ซึ่งล่าสุดได้มีการเปิดศูนย์ภาษารัสเซีย เพื่อเป็นการส่งเสริมทักษะ ภาษา และวัฒนธรรมแก่นักศึกษา บุคลากร และบุคคลทั่วไปค่ะ
เราไปรับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต จัดพิธีเปิดศูนย์ภาษารัสเซีย ณ ชั้นสอง ห้องสมุดอาคารศูนย์การเรียนรู้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตภูเก็ต ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กับชุกชินอัลไต State University of Humanities and Pedagogy สหพันธรัฐรัสเซีย โดยได้รับการสนับสนุนจากสถานกงสุลใหญ่สหพันธรัฐรัสเซีย ประจำจังหวัดภูเก็ต โดยศูนย์ภาษารัสเซียเป็นศูนย์การเรียนการสอนภาษาและส่งเสริมวัฒนธรรมรัสเซียให้เป็นที่รู้จักแก่นักศึกษา บุคลากร ผู้ประกอบการ และบุคคลทั่วไป โดยดำเนินการสอนโดยอาจารย์เจ้าของภาษา ซึ่งกำลังเปิดหลักสูตรนำร่องระยะสั้น ได้แก่ การสนทนาภาษารัสเซียขั้นพื้นฐานในชีวิตประจำวัน การสนทนาภาษารัสเซียเพื่อการท่องเที่ยว การอ่านและการเขียนภาษารัสเซียเบื้องต้น วัฒนธรรมรัสเซียซึ่งรวมถึงการแสดง เช่น การร้องเพลง และอาหาร เป็นต้น ให้แก่ผู้สนใจโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย แต่ละวิทยาเขตของมอเราก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะคะน้องปอ
ใช่เลยค่ะ ในส่วนของวิทยาเขตปัตตานีก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของความเป็นพหุวัฒนธรรม และการพัฒนาพื้นที่ชายแดนภาคใต้นะคะ
และไม่นานมานี้ทางมอปัตตานีได้ร่วมจัดโครงการ แปดสิบ ปี เจ้าชายน้อยสัญจร ณ จังหวัดปัตตานีค่ะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเจ้าชายน้อยคืออะไร แต่ก็เชื่อว่ามีอีกหลายคนที่รู้จัก โดยเฉพาะคนที่เป็นหนอนหนังสือนะคะ
สำหรับเจ้าชายน้อยหรือ The Little Prince เป็นวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของอองตวน เดอแซงเต็กซูเปรี นักเขียนชาวฝรั่งเศส และได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆกว่า ห้าร้อย ภาษาทั่วโลก จนได้รับว่าเป็นวรรณกรรมที่ได้รับการแปลมากที่สุดในโลกค่ะ
ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบ แปดสิบ ปีของวรรณกรรมเจ้าชายน้อย บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ เมื่อระหว่างวันที่ หกถึงสิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ร่วมกับมูลนิธิ ชองมาร์คพรอป เพื่อเจ้าชายน้อย เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อองตวนเดอแชงเต็กซูเปรี เพื่อเยาวชนเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส จัดงาน แปดสิบ ปีเจ้าชายน้อยสัญจร ณ หอประชุมมอ ปัตตานี ชูเกียรติปีติเจริญกิจ ศูนย์บริการวิชาการและการเรียนรู้ปัตตานีศึกษา มอ ปัตตานีภิรมย์ มีลายูลิฟวิ่ง และห้องมินิเธียเตอร์ สำนักวิทยาบริการ ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการหนังสือเจ้าชายน้อยภาษาต่างๆจากทั่วโลก รวมถึงฉบับพิมพ์ครั้งแรก ฉบับหายาก หนังสือในโครงการเจ้าชายน้อยภาษาถิ่นในประเทศไทย เช่น ภาษาล้านนา ภาษาปากากยอ ภาษามาลายู อักษรยาวี และภาษาเขมรถิ่นไทย จำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ เล่ม การแสดงนิทรรศการผลงานศิลปะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากวรรณกรรมเจ้าชายน้อย โดยศิลปินท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ
จัดงานได้น่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงปลายปีนี้ค่ะ
ปิดท้ายข่าวจากวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีที่ได้ลงนามความร่วมมือด้านสหกิจศึกษาและการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานกับชมรมบริหารงานบุคคลสมุยค่ะ เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี ร่วมกับชมรมบริหารงานบุคคลสมุย ลงนามบันทึกความเข้าใจทางด้านวิชาการ ด้านสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน โดยมีรองศาสตราจารย์สุชาดาทิพยมนตรี รองอธิการบดีวิทยาเขตสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยคุณเจริญรุ่งเรือง ประธานชมรมบริหารงานบุคคลสมุย และคณะผู้บริหารร่วมลงนาม การลงนามในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพของนักศึกษาในระดับอุดมศึกษา ทั้งด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนในสาขาที่แต่ละฝ่ายมีความถนัดและเชี่ยวชาญ เพื่อสร้างบัณฑิตให้มีสมรรถนะที่บรรลุผลลัพธ์การเรียนรู้ที่กำหนดไว้ อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริงระหว่างเรียน ส่งผลให้นักศึกษาพัฒนาตนเอง และมีศักยภาพที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน และพร้อมปฏิบัติงานได้ทันทีหลังจากที่สำเร็จการศึกษา ช่วงต่อไปพบกับโมกับการรายงานการคาดหมายลักษณะอากาศของภาคใต้ รวมถึงในพื้นที่ตั้งวิทยาเขตของมอ ในช่วง PSU Weather Forecast กันต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง PSU Weather Forecast กับดิฉันตรีรัตน์หนูขวัญแก้วค่ะ เรามารับชมการคาดหมายลักษณะอากาศของภาคใต้ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนเลยนะคะ โดยภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ยังมีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร และในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีอุณหภูมิที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ซึ่งจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักมากในบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปรับชมการคาดหมายลักษณะอากาศในพื้นที่แต่ละวิทยาเขตกันต่อเลยนะคะ ในเดือนตุลาคมจังหวัดปัตตานีจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และคาดว่าเดือนตุลาคมจังหวัดปัตตานีจะมีฝนเกือบทั่วไปและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งในบางวัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ เรามาต่อกันที่จังหวัดสงขลากันค่ะ โดยจังหวัดสงขลาจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส โดยคาดว่าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก จังหวัดสงขลาจะมีฝนเกือบทั่วไปและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งในบางวัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร เช่นเดียวกับจังหวัดปัตตานีค่ะ สำหรับใครที่เข้าร่วมงานประชุมวิชาการ Palliative Care ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในหัวข้อ Palliative Care in the Harmony of Sciences and Law ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องเกษมลิ้มวงศ์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้นะคะ จังหวัดสงขลายังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่ ก็ขอให้ระมัดระวังสำหรับการเดินทางและดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส โดยคาดว่าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีฝนเกือบทั่วไปและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งในบางวัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดตรังกันเลยค่ะ ซึ่งจังหวัดตรังจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ และมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ ปิดท้ายกันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ และจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร เช่นเดียวกับจังหวัดตรังค่ะ สำหรับท่านใดที่เข้าร่วมการอบรมหลักสูตรการบริหารสปาแบบมืออาชีพ Professional Spa Management Training Program หรือ พี เอส เอ็ม ในระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมศรีพันวาภูเก็ต Luxury Pool Villa Hotel และโรงแรม Diamond Cliff Resort and Spa ในเดือนตุลาคม จังหวัดภูเก็ต จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ เช่นเดียวกับจังหวัดตรัง ก็ขอให้ระมัดระวังสำหรับการเดินทางและดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการคาดหมายลักษณะอากาศในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้ ขอให้ทุกท่านระมัดระวังและติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด สำหรับวันนี้โมต้องขอตัวลาไปก่อน ไปพบกับปอและพี่แพรวกันในช่วงปฏิทินสงขลานครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่งท้ายรายการของเราในวันนี้กับช่วงปฏิทินสงขลานครินทร์นะคะ เรามารับชมกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ สาขานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ร่วมกับกลุ่มนูนีโปรดักชั่นส์ขอเชิญชมละครเวทีเรื่อง Art ซึ่งเป็นละครเวทีที่ดัดแปลงมาจากบทประพันธ์ของยัสมีนาเรซา นักเขียนบทละครมือรางวัลชาวฝรั่งเศสที่ได้รับรางวัลโทนี่อวอร์ด ซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องปฏิบัติการโทรทัศน์คอมไซทีวีชั้นหนึ่ง คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ อาจารย์หนุ่มพิรการไข่นุ่นนา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม ห้า ห้า เก้า สอง ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับ International Peace Foundation และการสนับสนุนของบริษัทมิตซุย ฟูโดซัง จำกัด โรงแรมดุสิตธานีแอนด์รีสอร์ท ธนาคารกสิกรไทย และ บี เอ็ม ดับเบิลยู จัดปาฐกถาพิเศษ โดยผู้ได้รับรางวัลโนเบล ภายใต้กิจกรรม Japan ASEAN Bridges Event Series โดยมีผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาต่างๆ ร่วมปาฐกถาพิเศษ ซึ่งมีคณะต่างๆ ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดกิจกรรม ได้แก่ คณะเทคนิคการแพทย์ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะวิทยาศาสตร์ ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะเภสัชศาสตร์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะเศรษฐศาสตร์ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะแพทยศาสตร์ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สนใจสามารถลงทะเบียนและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยนะคะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กำหนดจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ สำหรับรายละเอียดกำหนดการพิธีพระราชทานปริญญาบัตรและลำดับการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจะแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะ
จบไปแล้วสำหรับข่าวสารและกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้ง ห้า วิทยาเขต ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
และอย่าพลาดรับชมรายการ PSU News ภาคภาษาอังกฤษในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้เวลาเที่ยงตรงกันด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม Facebook และ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube PSU Connect เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและกิจกรรมที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กันด้วยนะคะ
สำหรับเดือนนี้เราสองคนก็ต้องลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ซีซั่นหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ